A A T N N นั่นแปลว่ามด A A T N มดเดินแถวแล้วยาว A A T N
เอาที่มันบอกว่า
N
ของเข้าของกันไปอะ
A อะไรวะ มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินสายไม่ระเบียบวินัยเดินเป็นแถวอย่างคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในหลัง A A T N N นั่นแปลว่ามด A A T N มดเดินแถวแล้วยาว A A T N N นั่นแปลว่ามด A A T N มดเดินแถวแล้วยาวกางปีกออกแล้วก็ขอบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R T B B I R T B บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่ กางปีกออกแล้วก็ขาบิน บิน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 ไปบนฟ้า B I R T B B I R T B บินข้ามป่าข้ามภูผาใหญ่